มองให้ดี มองหากล่องรับชิ้นส่วนจากคาราบาว คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็เป็นได้
ส่งประมาณสิบกว่าฝาครับส่งที่ร้านบวรกิจการค้าครับจะเอารถไปต่อยอดขี่ไปทำงานครับผมคาราบาวแดงจับจริงแจกจริงครับ
เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ จับล้านครั้งที่ สิบแปด พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ เย้ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click หนึ่งสองห้า เห็นแล้วเนี่ยมัน fierce จริง ๆ นะคะ
โอ้ย
แถมลาย Limited Edition ไม่ซ้ำใครด้วยนะ
คาราบาวเขาแจกต่อเนื่องเป็นปีที่สี่แจกมอไซค์ไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คันสร้างอาชีพไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คน
แต่ถ้าใครอยากได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ง่ายๆค่ะแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซเข้ามาร่วมกิจกรรม
ส่วนวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครที่จะได้มอไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ หนึ่งพันสามสิบแปด เราไปลุ้นกันเล
เย้
ย
ผู้โชคดีจะเป็นใคร โอ้ยยังค่ะยัง ลุ้นจังเออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไปต่อเลยเกือบแล้วเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
มา มาหรือยัง เข้าหรือยังได้หรือยังโอ
เกือบเข้าเข้าแล้
้ เย
ว
้
ผู้โชคดีก็คือคุณสุนทรสิงห์ทองจากจังหวัดเพชรบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด